ไทยไทย เมาท์ทูเมาท์
ไทยไทย Mouth to Mouth ค่ะ
ค่ะ
เมาส์กันต่อนะคะ รวมไปถึงสายหน้าไมค์ของเราค่ะ กริ้งกรางเข้ามาขอเพลงกันได้ยาวๆเลยจ้า
ค่ะเป็นข่าวของใครกันดีคะช่วงนี้
มา วันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าแหมคู่นี้เนี่ยก็มีข่าวออกมาตลอดตลอดเลยนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่เลิกไปตามแขวะไปตามบูลลี่เขาอีกคุณขากับเรื่องราวของพี่เล็กแล้วก็พี่ลาล่า
อืม บูลลี่เขาอีกนะคะ พี่เล็กเจษฎากับพี่ลาล่าอืม บอกว่าเหมือนแม่กับลูก
เออ
โอ๊ย
แรง
อืม จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
อ่ะ ลาล่าสวนยับเจอคนแขวะแรงถ่ายรูปคู่เล็กเหมือนแม่กับลูก
อืม
โอ้คอมเมนต์ก็เบาๆหน่อยนะจ๊ะคอมเมนต์น่ะโอ้ยเม้นต์กันแรงจังเลยนะ
นั่นน่ะสิ
คือเรียกว่าคู่นี้นะคะเขาก็จับมือกันฟันฝ่าคำครหานะ จนได้กลับมาครองรักกันอีกครั้งจากที่คราวที่แล้วเนี่ยเหมือนว่าทะเลาะกันไปเหมือนจะเลิกราไปครั้งหนึ่งแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็อุ้ยจะสองปีมากกว่าสองปีแล้วด้วยพี่แก้ว
อืม
นะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเรื่องราวให้คุณลาล่าทุกข์ใจเพราะว่าโดนบูลลี่อย่างหนักว่าไม่เหมาะสมกันจนคิดว่าเออจะขอห่างกันกับคุณเล็กไปนะคะ แล้วก็หลังๆมาเนี่ยเขาสวยเสียขึ้นมาก
อืม
ฟิตหุ่นเล่นฟิตนงฟิตเนสอะไรต่างๆคราวที่แล้วที่เมาส์กันเรื่องชุดว่ายน้ำเขาอะพี่แก้วโอ้ยถ่ายมาเป๊ะสวยมากจริงๆเห็นบอกว่าชาวเน็ตบางรายยังแซะไม่เลิกพี่แก้ว
หุ่นเป๊ะ ค่ะ อืม
ล่าสุดโพสต์ภาพนี้ไปนะคะ แล้วก็เอ่อเจ้าตัวเนี่ยนะคะก็มีเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอุ้ยน่ารักมากเขาบอกว่ามาโพสต์รูปกับพี่เล็กนะคะ แบบหวานๆลงในอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ แล้วก็อยู่ๆมาเนี่ย เอ๊ะมันก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะคุณขาว่าแบบ โอ้ยเหมือนแม่กับลูกเลย เนี่ย
อืม
ไปเม้นต์อย่างนี้นะคะ โอ้เรียกว่าแรงจริงนะคะ แล้วก็เอ่อเขาก็บอกว่าก่อนถ่ายรูปทุกครั้งเนี่ย พี่จ๋าบอกให้ท่องในใจว่าฉันสวยฉันสวย
ค่ะ
ดิฉันพยายามกัดปากให้เซ็กซี่นะคะ เออ อันนี้คือแคปชั่นที่เขาลงไว้นี่นะคะ
อืม ค่ะ
นั่นแหละ แล้วแฟนคลับคงไม่ใช่แฟนคลับอะไรคนเรียกว่าเป็นคนที่เหมือนแบบอิจฉาคนอื่นเวลาคนอื่นมีความสุขอะพี่แก้ว
ประมาณนั้นเพราะส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าเป็นโปรไฟล์ที่แบบไม่ได้มีตัวตนอะไรอย่างงี้
เออเหมือนเป็นแบบหลอกๆขึ้นมาเหมือนว่างๆอะเนาะเหมือนเครียดจากการทำงานเอามาด่าดาราเล่นดีกว่า
อืมอาจจะอาจจะว่างหาที่ระบายอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออ นั่นแหละ
ก็พี่ลาล่าก็มีความไปตอบโต้เบาๆอยู่อืม
อืม นะ คือเรียกว่าคนที่ชอบไปเม้นว่าคนอื่นไม่ว่าจะเป็นดาราหรือว่าใครก็ตามเนี่ยนะคะ คือเดี๋ยวนี้กฎหมายเนี่ยทางด้านของพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาสามารถแคปนะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ฟ้องกันได้เลย
ก็สามารถแบบว่าเอาผิดได้นะคะ ยังไงก็อาจจะสนุกปากจนเกินไปหรืออะไรยังไงก็ระมัดระวังกันนิดนึง
อืม
เพราะว่าอาอาจจะคิดว่าก็ดาราก็คนสาธารณะคนของประชาชนแต่ว่าแต่ละคนก็มีสิทธิส่วนบุคคลของเขาอะนะคะ
อืม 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 ใช
ก็อย่าไป่ละเมิดสิทธิ์กันเลย ให้เกียรติกันนิดนึงนะคะ
อืม ค่ะยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยกันละกันนะคะ ขอบคุณภาพประกอบจากอินสตาแกรมของพี่ลาล่ากันด้วยนะคะ
ค่ะ
ไทยไทย เมาท์ทูเมาท์